พุทธสาวกสาวิกา เรื่อง มหาอุบาสิกาวิสาขา พุทธสาวิกา อุบาสิกาวิสาขา กว่าที่พระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองสืบทอดมาจนถึงพวกเราในยุคปัจจุบันนี้ เหล่าพุทธบริษัททั้งสี่ ทั้งพระภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา ต่างก็ทำรงรักษาพระพุทธศาสนา โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันทีเดียว โดยเฉพาะอุบาสกอุบาสิกาต้องทำหน้าที่เป็นกำลังคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนามาโดยตลอด ย้อนไปในสมัยพุทธกาลเมื่อ 2,500 กว่าปีก่อนโน้น เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ ได้มีอุบาสิกาท่านหนึ่ง ท่านเป็นต้นแบบของอุบาสิกาทั้งหลาย ในด้านการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาจนได้รับการยกย่องชื่นชมจากผู้คนทั้งหลาย แม้แต่พระพุทธเจ้าของเราก็ยังยกย่องให้นางเป็นอุบาสิกาที่เป็นเลิศกว่าอุบาสิกาทุกคนในด้านการถวายทาน ท่านผู้นี้ก็คือ นางวิสาขามหาอุบาสิกานั่นเองมหาอุบาสิกาวิสาขา เกิดในตระกูลมหาเศรษฐีประจำเมืองภัททิยะ ที่บ้านของนางร่ำรวยมาก มีคนรับใช้ทั้งชายและหญิงเป็นจำนวนมากนับพันคน นางเป็นกุลสตรีที่ชาวเมืองต่างก็ยกย่องสรรเสริญ เพราะนางมีความงามทั้งรูปร่างหน้าตาและงามทั้งกิริยามารยาทด้านรูปร่างหน้าตานั้น นางวิสาขาเป็นหญิงที่สวยที่สุดในเมือง เพราะนางมีลักษณะเบญจกัลยาณี ซึ่งกล่าวกันว่า หญิงใดที่มีลักษณะเบญจกัลยานี้ คือหญิงที่มีความงามมากที่สุด ลักษณะเบญจกัลยาณี นั้นก็คือ ความงาม5ประการ ประการแรก คือผมงาม ผมของนางวิสาขาจะดำเงางามเหมือนกับกำหางนกยูง เวลาปล่อยชาย ปลายผมก็จะงอนตั้งขึ้น ความงามประการที่สองคือมีปากงาม ริมฝีปากของนางวิสาขาจะแดงเองตามธรรมชาติ เหมือนกับผลตำลึงสุก ไม่ดำคล้ำหรือเหี่ยวย่น ความงามประการที่สามคือมีฟันงาม ฟันของนางจะเรียบเรียงชิดไม่ห่างกัน มีความเงางามเหมือนกับก้อนเพชรทีเดียว ความงามประการที่สี่คือมีผิวงาม นางวิสาขาจะมีผิวพรรณที่ละเอียดอ่อน มีผิวขาวเหมือนกับดอกกันนิกา และความงามประการที่ห้าคือมีวัยงาม แม้ว่านางวิสาขาจะมีอายุมากเท่าไหร่ก็ตาม แต่ก็ยังคงสาวและสวยอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ นางวิสาขายังมีความสุข ไม่เคยต้องพบกับเรื่องเดือดร้อนใจเลย ยากที่จะหาหญิงใดเพียบพร้อมในทุกสิ่งเหมือนกับนางได้ นางวิสาขาเป็นผู้ถึงพร้อมทั้งอายุ วรรณะ สุขะ พละ และปฏิภาณ แม้ว่านางจะมีอายุมากถึง 120 ปี แต่ร่างกายของนางก็ยังคงงดงามเหมือนกับเด็กสาวอายุเพียง 16 ปีเท่านั้น นอกจากนี้นางยังมีลูกมากถึง 20 คน และมีหลานอีกมากมาย รวมแล้วเป็นจำนวนถึง 8,420 คนทีเดียว นอกจากนี้พละกำลังของนางวิสาขาก็ยังมากมายเปรียบได้กับช้าง5 ตัว แม้แต่พระเจ้าปเสนทิโกศล พระราชาผู้ปกครองเมือง ก็ยังทรงเคยทดลองกำลังของนาง ด้วยการปล่อยช้างตัวโตหนึ่งตัวให้วิ่งเข้าใส่นาง แต่ทว่านางวิสาขามิได้ตกใจเลยแม้แต่น้อย นางใช้นิ้วมือ2 นิ้ว คือนิ้วชี้และนิ้วกลาง จับงวงของช้างตัวนั้น แล้วก็ผลักมันไปเท่านั้นเอง ช้างตัวนั้นก็ไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ ได้หงายหลังแล้วล้มลงณที่ตรงนั้นเอง นอกจากนี้นางวิสาขายังเป็นผู้ที่มีความฉลาดเฉียบแหลม ดังเช่นในครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จไปสู่เมืองภัททิยะเป็นครั้งแรก ในครั้งนั้นนางวิสาขามีอายุเพียง7 ขวบเท่านั้น ก็สามารถทำการต้อนรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์สาวกจำนวน500 รูปเป็นอย่างดีด้วยปัญญาของนางเอง และในครั้งนั้นเมื่อนางได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว นางก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันทันทีด้วยอายุเพียง7 ขวบเท่านั้น ความสมบูรณ์พร้อมในทุกสิ่งของนางวิสาขา ล้วนเกิดจากผลบุญที่นางได้ถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมที่จำเป็นต่อสมณบริโภคแด่พระภิกษุสงฆ์ทั้งนั้น ตั้งแต่ในครั้งอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันชาตินี้ โดยเฉพาะในชาตินี้ นางวิสาขาเป็นพุทธศาสนูปถัมภก เป็นอุบาสิกาที่คอยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาคนสำคัญ นางถวายทานอย่างไม่รู้จักอิ่ม จับจ่ายทรัพย์ในการบำรุงเลี้ยงพระภิกษุสงฆ์อย่างไม่เสียดาย ทุกๆวันนางจะนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ประมาณ500 รูปให้ไปฉันภัตตาหารที่เรือน และยังคอยจัดหาข้าวยาคู น้ำปานะ และของขบฉันต่างๆ ไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่วัดทั้งเช้าและเย็น และยังสอดส่องดูแล ถวายยารักษาโรคต่างๆ แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้ที่ป่วยไข้อยู่เสมอ ตลอดชีวิตนางได้ทำอยู่อย่างนี้ไม่เคยขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว นอกจากนี้ นางวิสาขายังได้สร้างพระอารามเพื่อถวายแด่หมู่สงฆ์ โดยได้สละเงินเป็นจำนวนมากถึง 90 ล้าน สำหรับซื้อพื้นที่ที่มีความร่มรื่นและงดงามทางฝั่งตะวันออกของเมืองสาวัตถี เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการสร้างวัด นอกจากนี้นางยังได้สละเงินเป็นจำนวนอีก 90 ล้าน เพื่อใช้ในการก่อสร้างพระคันธกุฎีและกุฏิต่างๆ การก่อสร้างวัดแห่งนี้ นางวิสาขาได้กราบนิมนต์พระมหาโมคคัลลานะ ผู้เป็นเลิศในด้านมีฤทธิ์ให้เป็นผู้ควบคุมในการก่อสร้าง วัดแห่งนี้จึงแล้วเสร็จสมบูรณ์ในเวลาเพียง 9 เดือนเท่านั้น เมื่อสร้างเสร็จแล้ว นางวิสาขายังได้บริจาคเงินอีกจำนวน 90 ล้าน เพื่อทำการฉลองวัดด้วยการทำบุญเลี้ยงพระและถวายมหาทานแด่พระภิกษุสงฆ์ โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานตลอด4 เดือนอีกด้วย รวมทั้งหมดแล้ว นางวิสาขาได้บริจาคเงินเป็นจำนวนทั้งหมด 270 ล้าน เพื่อสร้างพระอารามแห่งนี้ เมื่อสร้างเสร็จแล้ว วัดแห่งนี้ก็ได้มีชื่อว่า วัดบุพพาราม นางวิสาขา ยังปรารถนาที่จะสร้างมหาทานให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยการไปกราบทูลขอพร8 ประการจากพระพุทธเจ้าว่า ขอให้นางได้ถวายไทยธรรมที่จำเป็นต่อพระภิกษุสงฆ์8 ประการ ดังต่อไปนี้ ประการที่1ขอให้นางได้ถวายผ้าอาบน้ำฝนแด่หมู่สงฆ์ทุกๆรูป ประการที่2ขอให้นางได้ถวายภัตตาหารสำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่เดินทางมาจากถิ่นแดนไกล ประการที่3ขอให้นางได้ถวายภัตตาหารสำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่เตรียมจะเดินทางไปยังต่างเมือง ประการที่4ขอให้นางได้ถวายภัตตาหารสำหรับพระภิกษุสงฆ์ผู้ป่วยไข้ ประการที่5ขอให้นางได้ถวายภัตตาหารสำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่คอยดูแลคอยเฝ้าไข้พระภิกษุที่ป่วยไข้ ประการที่6ขอให้นางได้ถวายยาสำหรับพระภิกษุที่ป่วยไข้ ประการที่7ขอให้นางได้ถวายข้าวต้มและภัตตาหารเป็นประจำ ประการที่8ขอให้นางได้ถวายผ้าอาบน้ำแด่ภิกษุณีสงฆ์จนตลอดชีวิต ซึ่งนางก็ได้กล่าวถึงสาเหตุที่นางขอพรทั้ง8ประการนี้ว่า เมื่อนางได้ระลึกนึกถึงบุญนี้ครั้งใด ก็จะเกิดความปลื้มใจ เมื่อนางปลื้มใจแล้วก็จะเกิดความอิ่มใจ เมื่อนางอิ่มใจแล้วกายของนางก็จะสงบ เมื่อกายสงบแล้วก็จะมีความสุข จิตใจก็จะมีความสุข เมื่อนางอิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจเช่นนี้แล้ว นางก็จะสามารถทำใจให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัวได้อย่างง่ายดาย เมื่อนางเห็นอานิสงส์เหล่านี้แล้ว นางจึงกราบทูลขอพร8อย่างจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตให้นางได้ถวายทาน8ประการนี้เป็นประจำจนตลอดชีวิต นับตั้งแต่นั้นมา นางวิสาขามหาอุบาสิกา ก็ตั้งอยู่ในฐานะของมารดาผู้คอยบำรุงเลี้ยงพระพุทธศาสนาอยู่เสมอ ประตูเรือนของนางจะเปิดกว้างเพื่อต้อนรับพระภิกษุสงฆ์อยู่เนืองนิด จนกระทั่งในกาลต่อมา นางก็ได้รับการยกย่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราว่าเป็นเลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในฝ่ายถวายทาน และยังทำให้พระพุทธศาสนาของเราเจริญรุ่งเรืองมายาวนานจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เอง เพื่อนๆคะ นี่ก็คือเรื่องราวของยอดสตรีที่เป็นแบบอย่างของกุลสตรีทั่วทั้งโลกทีเดียว ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่แห่งการเป็นผู้ให้ที่ไม่มีข้อแม้และเงื่อนไขใดๆทั้งนั้น นางได้ทำหน้าที่ของยอดหญิงผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนาอย่างเต็มกำลัง และยังทำอย่างตลอดต่อเนื่องจนกระทั่งหมดสิ้นอายุไข ทั้งหมดนี้เอง ผลบุญเหล่านี้จึงส่งผลให้นางพรั่งพร้อมบริบูรณ์ในทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ทุกคนล้วนปรารถนา